Win32 Priority นะครับก็คือฟังก์ชัน built-in ของ Windows ที่มีเพื่อจัดลำดับความสำคัญแอปที่เราเปิดอยู่เช่นผมเปิดเกมอยู่แล้วผมฟังเพลงใน background สิ่งที่มันจะทำหน้าที่คือว่ามันจะจัดลำดับเกมให้สำคัญที่สุดและทำให้ เพลงที่เราฟังเนี่ยมันกิน CPU น้อยลง นั่นก็เป็นนิยามง่ายๆนะครับ ส่วนต่อไปเรามาทำความเข้าใจกัน ก็จะมีระยะสั้นกับระยะยาวนะครับ ระยะยาวก็ง่ายๆเดียวเดี๋ยวทำส่วนระยะสั้น ผมทำเลย แล้วก็จะมีอีกอันนึงครับ เป็น Fix กับ Variable ยกตัวอย่างก็เช่น ผมจะทำอันนี้ อันนี้ อันนี้ กับอีกอย่างหนึ่งโยนไหนมาก็ได้ เดี๋ยวผมทำเอง ส่วน Foreground นะครับ ให้ยกตัวอย่างง่ายๆก็ไม่มี Foreground เลย โยนอะไรมาก็ได้ ผมไม่รู้เลยอะไรสำคัญแต่ผมจะทำกับ Foreground x3 เนี่ยจะหมายถึงว่า อันนี้สำคัญที่สุดผมจะทำอันนี้ก่อนเป็นอย่างแรก เราจะสามารถเพิ่ม fps โดยการใช้ตัวเลขไหนล่ะมันถึงจะเพิ่ม fps ได้ดีที่สุด ผมไม่รู้ แต่จากสถานการณ์ส่วนใหญ่ที่ผมได้ลองใช้นะครับ เลข 26 hex เนี่ยเป็นคนใช้เยอะที่สุด ส่วนสำหรับคอมผมแล้วเนี่ย 2a hex นะครับ ก็คือว่าลด latency แล้วก็เพิ่ม fps ได้ดีที่สุดด้วย คลิปนี้ไม่มีแบบทดสอบอะไรทั้งนั้นนะครับ เป็นการ test ด้วย feeling ล้วนๆนะครับผมก็ใครอยากจะลองเลขไหนผมขึ้นมาให้แล้วคุณไปลอง test กันได้